เนี่ยน่ะ ฉันเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเอารถแม่บอกแล้ว โอ้ยบุญ
บุญไม่ต้องย่านหรอกบุญใส่เกิบบูดนะ
บุญเหยียบขี้ตมใส่
สวัสดีครับลุงแมน Channel ครับผม ครับพี่น้องวันนี้พาทีมงาน พาทีมงานน้องน้ำน้องใบบุญแล้วก็ แม่ปามนะครับ มาเก็บผักบุ้งครับโอ้ย ผักบุ้งอยู่
เออ
อยู่สวนนี่ครับ
เออ
ผักบุ้งมันเกิดเองเนาะบ่ได้ปลูก ครับผมได้ห้อยเบิ่งกันครับ ครับฟ้ากำลังครึ้มนะครับครึ้มมากหลายทางเลยครับอ้อมทีบเลย สงสัยจะตก บ่โดนนี่แหละไว้ๆนี่แหละเบิ่งครับ ฟ้าครึ้มขนาดเลย เมื่อแรงสิได้ไปหาจับกบละคือ นี่ครับผักบุ้งผักบุ้งเกิดเองทำธรรมชาติน้องน้ำไปก้อนหมูเลยพุ่น นี่เก็บยอดยาวๆลูกเก็บยอดยาวๆเอาไปผัด เออนั่นแหละ นี่ครับ นี่ นะครับถือเกี้ยวไปให้งัวเนี่ยก็มี ที่เหลือเขาก็จะเหลือจากงัวเขาก็จะเก็บไปผัดกินนะครับ
คุณแม่ปาม
ขา
เอาอย่าไปเห็นว่ากิน
จ้า
นี่ครับ เป็นผักบุ้งที่เกิดเองตามธรรมชาติครับผมบ่ต้องไปซื้อครับ อยากกินกับยางมาสวน อ๋อ น้องน้ำกินผักเป็นวะนี่
เป็น
กินผัดผักบุ้งปะ
กิน
โอเค กินผักเขาเขาพร้อมกันเด้อมาแรงนะ โอเค นี่ครับ ผักบุ้งแบบนี้ต้องต้องต้องกินกับมัน ตำบักหุ่ง เนาะกับตำบักหุ่งซอยซอยตอนหน่อยๆกินกับข้าวปุ้น น้ำยาขนมจีน น้องใบบุญได้หยังลูก
ไปยา
ได้หยาเอาไปหยัง
ไปเห็นว่ากิน
ให้งัวกินโอ้ยงัวตัวไหนซื้อมาจังไหน
ไอตุ่ม
อีตุ่ม <laughs> ใส่ลกหมองใดให้พ่อเบิ่งเบิ่งลกให้พ่อเบิ่งเบิ่งลกหมองใดลูก <laughs> ครับผมส่วนมากก็จะเป็นผักบุ้งเนี่ยเนาะผักบุ้งอันผักบุ้งแดงๆนี่แหละผักบุ้งมากินกับตำบักหุ่ง แบบนี้เขาก็ บ่เอานะครับ เดี๋ยวไปกินกับตำบักหุ่งเดี๋ยวมาเก็บไปกินกับตำบักหุ่งยามกลางเว้นเขาสิไปเอาผักบุ้งที่เป็นสีเขียวๆ นี่ครับที่เขาเอาเป็นผักบุ้งเขียวแบบนี้นะครับเนาะต้นบัวแบบนี้แหละครับ เป็นผักบุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ตุ่มตุ่ม
กินผักทั้งเทียก็ต้องกินผักที่ปลอดสารพิษเนาะครับเนาะปุ่นโอ้สาวปามเราได้กำบักไงแล้ว อ่าน้องน้ำเอามาใส่น้ำปลาหน่อยลูก น้องน้ำเอาถังมาใส่น้ำปลาหน่อยลูก
สมมติเอาอย่า
โอ้
โอ้โห
พอหรือยังเนี่ย
โอ้ยอย่ามา
โอ้ย
โอ้
คนกินคนเดียวก็หมด
เต็มคูแล้วเต็มคูแล้ว
โห
แต่ว่าพอท่านพ่อแล้วพอพัดลบพัดไปนี่มันก็สิยุบลงนะครับ
ใช่มันยุบลงค่ะ
เก็บหลายๆไปเลย
เด็ดไปมันก็สิ
ก็ดัง
โดนฝนพอดีฝนมาพอดีครับ ว่าสิแตกยอดออกมาใหม่เราก็มาเก็บกินอีก
เมื่อไรปลูกเลยดิ
อืมกินผักแบบนี้มันจังสิ สุขภาพแข็งแรง
ปลอดสารพิษ อืม เรื่องว่ามาเก็บไปพาพนึงเกี่ยวไปให้งัวไป <laughs> หยาดงัวกิน
เหลือเหลือจากง่วงเขาก็กิน
คนกับงัวกินด้วยกัน
โอ้บุญเป็นเขี้ยอยู่ ทั้งผมทั้งแม่เอาขึ้นโอ้ อวบ เด็ดเอาไปปลายมันอ่อนๆ แล้วแรงตัวครับซ้ำนี้ ก็สิมีเนื้ออยู่หันผัดกะเพราเนื้อน้ำบ่ ผัดกะเพราเนื้อน้ำเนาะ
เหนียวบ่
ซับซับเอาแบบเห็ดลาบอะเนาะ ซับมุนๆซับละเอียดกะเพราเนื้อกับผัดผักบุ้ง
หา ว้าวทำไมลูกได้เยอะจังเลย
เรียบร้อย เมนู แรงนี่
พ่อแม่ พ่อแม่
จ๋า ได้อะไรลูก ว้าวได้หญ้า
เนี่ย
โอ้ได้หญ้าหลายแล้วอีหล่ะ โอเคโอเคเก่งมากเลยลูก ครับบรรยากาศท้องนานะครับ
ทำไมไม่เอาไปค่ะ
อันนี้เป็น เป็นหน้าหญ้านะครับผมนี่ตัวนี้ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละ พอเราปลูกหญ้าไว้ให้งัว นี่เกี่ยวไปแน่แล้วเกี่ยวทั้งผุ่นไปหอทั้งผุ่นนะครับทั้งผีกระสีเง่าพอดีแหละครับ นี่ ทั้งผีกระสีเง่าพอดีก็จะเกี่ยวต่อ ทั้งผุ่นก็กำลังจะเริ่มเกี่ยวไปแล้วครับ อันนี้เป็นข้าวว่านที่ว่านได้หลายมือแล้ว กำลังเขียวขึ้นแล้วพอดีฝนมาพอดี มืดอ้อมทีบแล้วครับ โอ้ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ห้องบึ้มบึ้มอยู่ปุ่นปุ่น ขี้ฟ้าหนาขนาด เมื่อคืนนี่ก็ตกแต่ว่าเมื่อคืนนี่เมื่อยแห้งบ่ได้ออกไปทงเลยไปไปหาจับเขียดมาพ่อได้ออมบ่ได้ไปเลยเมื่อยมื้อนี้ว่า ภารกิจบ่หลายมื้อนี้คือสิบ่เมื่อยบ่ได้ว่าสิว่ามันอยู่ดอกมื้อนี้ คันฝนตกดอกว่า แต่ฝนบ่ตกก็พ่อไปอยู่เด้พอมันตกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ โอ้ได้หลายแล้วพ่อละไป พ่อละละ
พอละ
จ้า จ้าพอแล้ว
อีหลาได้หลายยัง โอ้พ่อละไปลูก
พอแล้วครับ
พ่อแล้วแมันบ่เอาไปให้ไผ
อยากครับ
ให้ผู้ใด
อยาก
ให้อีตุ๋มมือว่าให้บอกบอกตุลา
หมดตัว
ให้ตุลาน้ำให้ตุ๋มน้ำโอ้โห เกือบ เกือบบูดติดขี้ตมดีนะใส่เกือบบูดมา <laughs> ไม่เป็นอะไรนะครับ
มันยุบเด้พอกันกิน
นี่เนี่ย
ครับ เต็มคุเลยครับ <laughs> เต็มคุเลยนี่
เหมือนหนักไหม
โอ้เต็มคุ ก็สิได้ว่างสองจานนี่แหละเต็มคุนี่ กินผักหลายๆมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เฮากินมื้อเช้ากินต้มต้มซี้น ยามแลงกินลาบซี้นถ้ามีผักอยู่มื้อนี้ นี่แหละเมนูผักตอนแลง <laughs> ครับเรียบร้อยครับทีมงานเฮามื้อนี้หาแนวกินแลงได้แล้วเต็มคุอะญะเลย ผักบุ้งธรรมชาติปลอดสารพิษปลอดสารเคมี เต็มคูแล้วครับมื้อนี้ผัดผักบุ้งน้องใบบุญได้หยัง ได้หญ้าไปให้งัวเพิ่นว่าเอาใส่ตะกร้าเลยลูก เอาใส่ตะกร้ารถ อ่าแล้วก็ปั้นไปเลย
ตอนไม่ได้ตอนตรง
โอเค ครับผักบุ้งที่ได้มา ทีมงานเฮา น้องน้ำกับ ชาวปาล์ม สิมาเด็ด นี่ครับ เด็ดเป็น ท่อนเป็นท่อนแบบนี้อ่า <laughs> ผักบุ้งกะละมังหนึ่งครับเบิ้งพี่น้องผัดออกมาสิได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนผัดกันด้วยครับ ครับพี่น้องกับข้าวห่อแรงนี่ก็จะเป็น มีอันนี้ไข่เจียวครับผมไข่เจียว อันนี้อันนี้จะเป็นกะเพราเนื้อครับผมอันนี้บ่เผ็ดนะครับอันนี้จะจะเผ็ด อันนี้เป็นพระเอกของเฮานี่ก็จะเป็นผัดผักบุ้งครับที่เก็บมาจากสวนเฮานี่แหละผัดผักบุ้ง สองจาน เก็บมาคู่บักใหญ่ได้สองจานซ้ำนี่แหละครับ ไปครับพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บๆน้ำกันครับผม